หวัดดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้เขาก็มาเบิงอาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผมอำเภอวังหินครับจังหวัดศรีสะเกษครับผม โอ้อาจารย์ใบเฮาไถบ้างคาดครับมื้อนี้วานเข่าครับ โอ้ยคาดสิ่งเพิ่นผู้ใบนี่คือตีดินละเอียดดีแท้เนาะบัดนี้เนาะท่านเอ้ยเบิ่งทีล่ะเป็นไงครับพี่น้องบ่ต้องบ่ต้องปั้นยากเนาะวางคาดเอาเลยล่ะครับวางคาดก็น่าสิโอเคอยู่เด้ผมว่าเขาก็งามอยู่พี่กายเนี่ยเขางามครับผมเขาได้หลายอยู่แถวนี้ไถวางคาดนี่ล่ะมาปีนี้ก็วางคาดคือเก่าครับเอ้ยพอดีมับครับพี่น้องเอ้ยเออแต่ล่ามเด้ออาจารย์เอ้ย <coughs> อูคือไถงามคักแท้วะแต่นพี่น้อง <laughs> อย่าไปเหยียบใส่อยู่หั่นเด้แต่ล่ามดึกเจ้าเด้ <coughs> โอ้ฟ้าฝนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับช่วงนี้ก็ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ดีอกดีใจเนาะครับเนาะได้เห็นฟ้าเห็นฝนแหน่จักหน่อยที่ดินก็เริ่มซุ่มเริ่มเปียกเริ่มน้ำหุงขึ้นมาเรื่อยๆครับอ่าบางคนก็เริ่มหว่านข้าวแล้วนี่ก็ได้หว่านข้าวครับผมนี่หว่านข้าวเอ่อหน้าพญานาคครับผมโอ้เฮ็ดหน้าเจ้าของแล้วจังไปรับจ้างมันจังสบายใจอันนี้ไถบ้านเขานี่เป็นหน้าเจ้าของเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดก่อนหมู่ก็ได้ก่อนหมู่แล้วก่อนหมู่จังค่อยไปรับจ้างบัดนี้โอ้ เฮา เอาก่อนหมู่มันจังสิได้เปรียบหมู่ เดี๋ยวจักหน่อย ฝนเล็งมานี่ก็ ให้เขามันเกิดขึ้นพุ่นละสูงเติบอยู่หรอกครับ มันจังสิ ทนน้ำทนฝนทนแดดได้จักหน่อย มันไปบ้านหลาหลายกันโอ้ยคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย คันเฮาไปบ้านหลาหลายก็ ฝนมาก็ท่วมเขาเขาก็ตายซ้ำ เขาก็บ่เกิดบ่หยังมัน น้ำมัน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 เกินน้ำโพด แต่ว่า แต่ว่าคันว่านช่วงนี้นั่น น่าสิพอดีครับ แต่ว่าก็อาจสิมี ฝนทิ่มช่วงแหน่อยู่ดอกแต่ว่าก็ ขอแต่ว่ามันเขามันเกิดนี่ก็โอเคแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็ เริ่มตัดใบเขาใบหยังพอฝนเล็งมาอีกเทื่อนั่นก็เขาก็สิงามเลยล่ะปึ๊ดขึ้นเลยเทื่อเดียวเลยครับผม ท่วมหัวลิบเลย โอ้ยล็อกนี่คือไถง่ายแท้เนาะบัดนี้เนาะไถม่วนขนาดครับ โอ้โห ปื๊ดพี่น้องเอ้ย ปื๊ด ปัด ลวงใส่กันเลยเออ หุ้ยจะเป็นสั่งได้ใจคักเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นงานไถอย่างเดียวครับผม ช่วงนี้อาจสิเป็นไถว่างคาดตลอดเลยเพราะว่างานยาวครับผม อ่า อ่าคนในบ้านเพิ่นก็ได้มาจองคิวหรือว่า ได้ว่าจ้างรถไถฟอร์ดไว้แล้วครับแต่ว่า ต้องรอคิวแหน่จักหน่อย ช่วงนี้คิวยาวครับผม อืม เห็นบ่ หน้าตาที่ว่าไถวางคาดก็อยู่ประมาณนี้ครับผม เพราะว่าได้ไถหุดไปแล้วมันก็หญ้ามันก็บ่ค่อยหลายบ่ค่อยโป่งบ่ค่อยเกิด ก็เลย เฮ็ดง่ายแหน่จักหน่อยครับผมมาไถหว่านเนี่ยบ่อู้ยสบายเลยครับ นอนครับไปเลยอาจารย์ใหม่ว่านอนร้องเพลงไปเลย สบายพี่น้องเอ้ยหญ้ายุงอิหยังก็บ่มีบ่เกิดบ่หยังโอ้สบายมาก ไถก็ง่ายครับผมคันเฮาได้ไถหุดแล้ว หญ้ามันบ่เกิด โอ้ มึงที่ล่ะครับพี่น้องแล่ลุยๆเลยปานปล่อยเอียนลงตมมึงที่ล่ะ อู้ โอ้ มันก็ไถม่วนไถดีไถงามโพดแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใด ต้องการรถไถฟอร์ดนะครับเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย เอ่อกำลังมองหารถไว้ใช้ในครอบครัวใน เอ่อพอได้ใช้ไว้สอยของเจ้าของที่ก็ อย่าลืมของค่ายอาจารย์สุรชาติเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นเพลาเดียวสองเพลาครับผมตามสภาพตามราคาครับ เอ่อเงื่อนไขของอาจารย์ก็บ่น่าสิ ยากครับผมเพราะว่า อ่า เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาหลายครับว่าผ่อนได้บ่ ก็ ผ่อนกับไฟแนนซ์ก็ได้ครับผมหรือว่าอาจสิเป็นเข้าธกสก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอ่อได้ อาจารย์เพิ่นก็ได้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหรือว่า เอ่อ อธิบายให้ ฟังเป็น ที่ชัดเจนแล้วว่าเออ เอ่อเงื่อนไขออกผ่านธกสก็อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ หรือว่า อ่าผู้ใดเครดิตดี ก็ออกผ่านไฟแนนซ์จั่งซี้ก็ อาจจัดได้ครับผม เพราะว่าอาจารย์เพิ่น ได้ จัดไฟแนนซ์ โอ้สองสามธนาคารพู้นเด้อ แล้วแต่ผู้ใดมักธนาคารใดก็ว่าไป โอ้ สร้างแต่โพดหลายแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัดทรงผมใหม่ตัวนี่ ท่านวิศวะเฮานี่ โอ้มื้อนี้ก็ค่อนข้างสิแดดแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องเอ้อ บรรยากาศกำลังดีซ้ำนี่ บรรยากาศกำลัง ลมเย็นสบายครับพี่น้องเออ มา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  อีบ่ขี้ข้องกันแล้วดอกท่านเลย เออ โอ้ดินก็กำลังไถง่ายครับซ้ำนี่ ฝนตกครับบางสองสามมื้อนี่ ตกแห้งพอสมควรอยู่ อยู่แถวเขตอำเภอวังหินเฮา ก็เลย ได้มาหว่านข้าวก่อนเลยล่ะครับ โอ้ เออข้าอยู่ไฮ่นี่ย่างบ่ยากปานใดครับเพราะว่าน้ำบ่ค่อยหุงปานใด บางหันอู้ยน้ำหุงหลายโพดย่างยากครับพี่น้องเอ้ยมีแต่ขี้ตม เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยอาจารย์เฮามาเนี่ย เอ่อหมอลำใหญ่หมอลำดังเฮา บ่ต้อง มีการโฆษณาล่ะ ขึ้นเวทีก็ใส่เลยล่ะ มาเลยเออ โอ้ยบางหันจากดินแข็งสวมมาไถหน้าหุด บัดนี้ไข่แน่ครับพี่น้อง พอดีทำนี่บัดนี้พอดีงาม เออ ไถซ้ำนี่ล่ะอาจารย์เอ้ย บ่ต้องไถเร็วดอก พอดีพอดีซ้ำนี่ เอ้ย เออ พอดีเลยซ้ำนี่ บ่ต้องไถเร็วแห้งนะซ้ำนี่กำลัง พอดีครับผม เออ เอ้ย สาดดีไปตะนายเนาะก่อนขี่ไถเนาะ เออ ระวังเด้อระวังเด้อเออ เออ ถ้าฝีมือดีเนี่ยบ่จะผู้จ้างครับ จนบอกว่าเดี๋ยวเอาไปก่อน โอ้ เจอขาบสิ่ง โอ้แน่นอนแห้งว่ะ ระวังแต่ขาดแล้วไปงานหันอาจารย์เลย อ้อมดีๆเด้อหัวโพดนั่น เออ ไปเลย โอ้เป็นต้นดูเนาะอย่างเนาะ เออ สอดปุดฟังนั่นเสยว่ะ ระวังเด้อระวังเด้อ โอ้เหลือต้นบักหวาใหญ่ยันต้นเดียวครับผม ต้นบักใหญ่เลย ระวังเด้อ ผ่านผ่าน ไป โอเค อภัยได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ